รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับเราพบกันในช่วงเช้าๆแบบนี้เพื่อทำให้วันนี้ทั้งวันของเรานะครับมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเริ่มจากรายการของเรากันเลยนะครับพร้อมด้วยสาระดีๆที่จะนำมานำเสนอในช่วงต่างๆของรายการเราสักครู่ครับ ในช่วงแรกของรายการเรานะครับก็ยังคงเป็นช่วงของธรรมอุทัยครับซึ่งเราจะได้ มาฟังมารับรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลธรรมะดีๆที่เราจะเอาไว้สำหรับใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ดูดีมีธรรมอยู่ในขณะนี้ ภาพบรรยากาศที่ญาติโยมท่านสาธุชน ได้รับชมรับฟังหรือได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของวัดหัวกระบือ ทุกๆวันนะโยมทุกๆวันก็จะมีญาติโยมท่านสาธุชนหลั่งล้นสายทานศรัทธากันมา มากราบมานมัสการขอพรปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ ซึ่งหลวงพ่อโตในอุโบสถเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ อยู่คู่วัดหัวกระบือมาเป็นเวลาถึงสองร้อยเจ็ดสิบกว่าปีเรียกว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองในสมัยกรุงศรีอยุธยา ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนได้เมื่อได้มากราบไหว้แล้วมากราบอธิษฐานขอพรแล้ว ปิดทองด้านนอกแล้วโยมต้องเข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อโต ในอุโบสถด้วยแล้วก็อธิษฐาน จะเป็นหน้าที่การงานก็ดี หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บก็ดีเป็นเรื่อง อการทำมาค้าขาย ลองอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตดูนะฮะ แล้วบอกหลวงพ่อว่าเมื่อสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้ว ลูกจะนำเอาพวงมาลัยและไข่ต้มมาถวาย ฉะนั้นโยมจะเห็นได้ว่าในภายในอุโบสถ หลวงพ่อโตแห่งวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนเนี่ย ก็จะมีพวงมาลัยและไข่ต้มถวายหลวงพ่อโตในอุโบสถอยู่เป็นประจำไม่ได้ขาด นั้นนิโยมเป็นภาพบรรยากาศที่ญาติโยมท่านสาธุชน ได้หลั่งล้นสายทานศรัทธากันมาเป็นประจำทุกวันนะฮะวัดหัวกระบือนี้เป็นวัดเปิดนะฮะก็จะมีพิธี ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาปิดทองหลวงพ่อโตขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถ ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว นะแล้วก็ถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีทำพิธีบังสกุลนอนโลง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่สวนสวรรค์ลานบุญนะโยมสวนสวรรค์ลานบุญก็จะมีองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จ ญาติโยมท่านสาธุชนก็มากราบไหว้อธิษฐานขอพรกันเป็นประจำ อีกส่วนหนึ่งนั้นที่วัดหัวกระบือ <coughs> ก็ยังมี ศาลาพิธีเก๋งจีนนะศาลาเก๋งจีน ซึ่งเป็นที่ประดิษฐาน องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ไทยสวยเอื้อ ชัยสิงเอื้อเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าที่ปกป้องคุ้มครองรักษาดวงชะตาแล้วก็จะมี พระอริยสงฆ์หลายรูปหลายองค์คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญในวัดหัวกระบือนี้คืออนุสาวรีย์สองของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองรักษาผืนแผ่นดินไทยหรือกอบกู้เอกราชชาติไทยให้กลับคืนมาได้เราก็ไปกราบไหว้ไปอธิษฐานขอพรกัน แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้โยมทุกวันที่หนึ่ง ของเดือนวัดหัวกระบือก็จะมีพิธีแจกทาน แจกข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับท่านที่ ยากไร้อนาถาเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์แต่ญาติโยมท่านสาธุชนท่านั้นญาติโยมท่านสาธุชนมีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม สร้างบารมีด้วยการแจกทานข้าวสารอาหารแห้งกัน แล้วก็วันที่โดยเฉพาะวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะโยมวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย เป็นงานวันเกิดของหลวงตา นะ ซึ่งวันที่หนึ่งกรกฎาคมของทุกๆปีก็จะมี พิธีงานบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่ มอบทุนการศึกษา มอบทุนสวัสดิการครู แล้วก็ <coughs> แจกทานข้าวสารอาหารแห้งนะ ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้มีกุศลศรัทธาจะมา ร่วมเป็นเจ้าภาพบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่หรือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพ ทุนการศึกษาทุนสวัสดิการครูก็เชื้อเชิญเจริญพรนะฮะหรือว่าท่าน <coughs> ที่ขัดสนยากจนจะมารับ แจกข้าวสารอาหารแห้ง ก็เชื้อเชิญเจริญพรมาติดต่อได้ที่ เก๋งจีนนะศาลาเก๋งจีนที่ศาลาพระโพธิสัตว์กวนอิม ในท้ายที่สุดนี้หลวงตาก็ขอกราบรัตนา <coughs> คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์บุญบารมีของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดหัวกระบือนี้หลวงตาขอกราบรัตนามารวมเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย และขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วนี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์พระพระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทย สืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ดูดีมีธรรม